ครับ รอครับรอคุณนะคุณใด รอสบายดีทุกท่านนะ FC มา เดี๋ยวเราจะร่อนทรายนะผสมปูนแล้วก็จับหลักให้มันเรียบร้อยนะ FC เหลืออีกนิดเดียวนะครับผม
ต่อเนื่องทุกท่าน
ห้องนี้จะต่อมานิดนึงเนาะต่อมีนิดเดียวนี่ถึงนี่
โอ้โหเลย
โอ้พอดีสวยว่ะห้องอ่ะดีสวยว่ะ
โอ้โหผู้ใดเอามาห่มยัง
โอ้มันเอาผมเอานอกผมเนาะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ฉาบนะยังไม่ได้ฉาบ พรุ่งนี้พระก็หยุดก่อนนะครับผม เราทรายก็ต้องมีลีลาทีนะ อันนี้มันทรายแห้งนะสิไม่ต้องไปใส่น้ำนะครับผม รัดง่ายกว่า รัดแห้งจะง่ายกว่า ต้องดูทรายด้วยว่าทรายมันเปียกหรือว่ามันชุ่มหรือเปล่า ถ้าชุ่มก็จำเป็นต้อง รดในน้ำนะครับผม
นี่
เห็นไหม เราใส่มีการโยกนี่ ขาดู
นี่
นั่นเลย
ถ้าแบบไม่ถ้าแบบนี้
มีการมันจะไม่หนักไงมันไม่เหนื่อยฮะ
มันจะไม่ออก <laughs> ต้องแบบนี้ป่ะ
นี่แหละนี่ พอแล้ว
ต้องแบบนี้ตลอดไหมหรือไม่
พอยังวะ เฮ้ยคันเดียวพอ
พอป่ะ
เอาไอ้เอาทำ
ไปจังบาทป่ะ
ทีเดียวก็ทำได้มาฉาบเลยนะ เราจับเดียวจับเดียวจัง
นี่เด้นี่ก็ย่างพี่พุ่น
ไอ้คันเดียวจบเลย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม นี่เป็นสร้างบ้านมอบโอกาสช่วยเหลือครอบครัวคุณแม่เล็กตะซอยนะครับ สร้างฟรีสร้างฟรีนะครับไม่เสียตังค์สักบาทนะครับจาก
ให้มาเตรียมเปิดน้
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมท่านเมตตา เป็นทุนให้นะครับพวกเราเป็นกำลังนะเป็นช่างนะครับช่างก็100%ไหมก็พอได้อยู่ครับ
ช่างมัน
ช่างมันเถอะ ยังไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยป่ะเหนื่อย
แต่
เหนื่อยไม่เยอะเนาะ
โอ้หนักกว่าเดิมอีกค่อยว่าพ่อเถอะ
ไม่ใจเลย
ข่าวทำไปเรื่อยเปื่อยจ้ะ
ไปปูน
พ่อมาดิ
พอแล้วพอปูนเอาปูนเยอะหน่อยเพราะจะจับเรียบมันปูนจะไม่แตก มาไป เฮ้ย
ได้ เฮ้ยได้เฮ้ยได้
เอาตักไป ทีเดียวจบ บ้านนี้คือใหญ่โตมากเลยนะเรียกว่าใหญ่โตมากเลยผม คือเป็นบุญเป็นกุศลของแม่เล็กตะซอยที่ เป็นบุญกุศลเนาะ
ได้บ้านหลังใหญ่
ใช่ แล้วก็พลอยดีใจไปด้วยครับผมเห็นก็โอ้ คือถ้ามีบุญจริงคงไม่ได้นะ บ้านใหญ่โตขนาดนี้นะครับผม รอ
ลากเข้าหุ้มเลยพี่
ฮะ
อ่อนแดด
เดี๋ยวก็สปูน ร้านที่สปูนบ่าวโซ่ก็จะไปเคลียร์ เก็บความสะอาดด้านในก่อนไม่มาพ่อมาเนาะสูไป มา ทำความสะอาดก่อนนะครับใจน่าอยู่นะ FC นะ เคลียร์สถานที่ด้วยนะ FC นะ ทำงานต้องถ้าไม่เคลียร์มันจะทำงานมันจะเหนื่อยเคลียร์ มาก็มาเอาเข้าไป
โอ้โทรศัพท์ตากแดดยายเขาลงก่อน
หนาวหนาว
เดี๋ยวมันดับเองอีก เดี๋ยวรู้ตัวอีก พาทุกท่านเข้าร่มกันฮะขออภัยที่พาตากแดด
มา ดีที่มามันไม่กระทาบเรามามันเรียกมาคาบเลยนะ
หมาก็เลือกกัดเนี่ย
ฮะ
เขาก็เลือกกัดอยู่
เดี๋ยว ไม่ได้เขากัดผมเลย นั่งเขาได้อยู่เขารู้ว่าเรามาทำบ้านเขา เขาไม่กัดเรา มันเลือกกัดเนาะ เลือกกัดเฉพาะคนหน้าตาดีๆ
โอ้คนบ้านะ
นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ สถานที่ก่อนให้น่าอยู่ก่อน
โอ้หมดกัน
หมดตัวเมียเหรอ
เกาหลีก่อย บอยแบนด์ก่อย
หมดตัวเมีย หมดตัวเมียมันชอบกัดผู้ชาย
แช่น้ำไว้ก่อน
1 ชั่วโมง
แช่น้ำแล้วก็ พักเที่ยงนะกินข้าวกินปลา ก่อนพักกินข้าวก็ ปูน
แล้วการทำปูนต้องเก็บเลยนะเก็บไปเรื่อย
พอดีเลย
มันจะรกเรามันจะไม่น่าอยู่ บรรยากาศการทำงานจะน้อยลง เดี๋ยวเคลียร์ข้างนอกด้วยนะ FC งานจะได้
ไว้ก่อน
ดู นี่ก็ดูให้นะ เก็บไปด้วยทำไปด้วยเก็บไปด้วยนะจะได้สะอาดไป น่าอยู่ โอเคเนี่ยพักก่อนครับรอหมักปูน
ดีเลย
หมักปูนไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาดูก่อนรอบ มาพร้อมกันดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเสียนี่ โอ้บ้านหลังใหญ่นะไอพี่นะ
แบบใหญ่โตมโหฬารเนาะ
ถือว่าสุดยอดเลย
พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับผม มีเซอร์ไพรส์อีกแต่ไม่บอกว่าคืออะไร
อ้าวอะไรอ่ะ
รับรองว่าในอำเภอกุสุมานจะไม่มี
ฮะ
ในอำเภอจะไม่มีแน่นอน
ทั้งอำเภอนี่บ่
ทั้งจังหวัดหรือเปล่าไม่รู้
โอ้พอเถอะ
เอ้ยดูเลยทำให้ดู
พอเถอะ
คุณคอยดูตอนต่อไปแล้วกันอ่ะ แต่ไม่บอกนะครับคอยดูตอนต่อไปนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ กิเกิลจากผู้ใหญ่ใจดีฮะ
ได้ยินมา ห้าหลังแล้วคุณพูดแบบเนี้ย
กิเกิลจากผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วว่าต้องทำให้เหมือนใครนะครับผม
แต่ก็ไม่บอก
ไม่บอกบอกก็ไม่รู้สิ
อ๋อ
คือมีแบบมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอา
อย่างเจียวนะครับผม
เดี๋ยวแต่เจ้าจะบอกก็ได้บ่บอกก็เรื่องของเจ้า
บอกสิบอกก็
ตอนนี้หมักปูนไว้นะทุกท่าน
ถ้าบอกมันก็ไม่ได้ลุ้นสิ
แล้วเดี๋ยวเราก็รอปูนเข้าน้ำเข้าเนื้อนะฮะระหว่างนี้ก็
ก็ พักเที่ยงเนาะ
พักผ่อนนะฮะรับประทานอาหารกัน
ครับผม ขอบคุณน้ำโค้กนะคนนี้น้ำโค้ก
ครับผมโอ้วันนี้เครื่องดื่มนะฮะเมื่อวาน
น้ำอารมณ์ ครับผม
จาก
ขอบคุณจากคนใต้สงขลา
FC สงขลา
ครับผมที่จากสงขลา
เครื่องดื่มก็จัดเต็มจัดหนักขอบพระคุณนะครับ
นอกจากให้รางวัลพวกเราแล้วก็มีน้ำอารมณ์ แล้วก็ช่วยเหลือสร้างบ้านให้กับแม่เล็กซอยอีกนะครับผมนี่
นี้ก็ประมาณนี้ขออนุญาตพักก่อนนะฮะ
ขอบคุณมากมายนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขในวันเกิดนะครับผม รอครับรอสวัสดีครับ